สามสอง
สวัสดีครับวันนี้ <laughs> สวัสดีครับผมอ่าน <laughs> เดี๋ยวก่อนสวัสดีครับผมอ่านนะครับ
สวัสดีครับผมแม็กนะครับผมพะเยากินดื่มเที่ยวนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ครับ หมูจุ่มแซ่บครับ
สี่สามสอง
สวัสดีครับผมอ่านนะครับ
ผมแม็กครับผมพะโย ต่อ
<laughs> แปดแปดเทค
ต่อ สวัสดีครับผมอ่าเราพะเยากินดื่มเที่ยวนะครับผมนะตอนนี้อยู่เราอยู่ที่
ร้านหมูจุ่มแซ่บครับซึ่งอยู่ตรงข้ามกับกวานพะเยานี่เองนะครับ
เป็นร้านเปิดใหม่นะครับชื่อว่าร้านหมูจุ่มแซ่บบุฟเฟ่ไม่อั้นอิ่มละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมตอนนี้เพื่อนของเราได้ปิ้งรอไว้แล้วเรียบร้อยนะฮะโอเค
ครับ ครับ โอเค ตามไปเลยครับ
เอาละครับผมนะก็สรุปนะครับสำหรับร้านนะครับหมูจุ่มนะครับร้านนี้นะ ซึ่งนะครับจากที่ลองทุกอย่างแล้วนะฮะลองนะครับผมนะลองนะครับทุกอย่างแล้วนะก็ปรากฏว่านะครับของใช้ได้มากนะครับของสดของดีนะครับไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วก็มี <laughs> แล้วก็มีนะครับน้ำจิ้มนะครับค่อนข้างเด็ดนะครับในเรื่องของน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่บอกเลยว่าสุดยอดมากนะครับจากที่ไปลองชิมจากหลายๆร้านนะครับผมคิดว่านะครับเป็นตัวเด็ดนะร้านหนึ่งเลยของพะเยานะครับอ่ะโอเคส่วนทางด้านของนะฮะ ในราคานะครับหนึ่งร้อยนะครับห้าสิบเก้าบาทนะครับได้ของกินมากมายขนาดนี้นะฮะมีทั้งกุ้งด้วยนะครับแบบนี้ก็คุ้มค่าสุดๆแล้วนะครับผมนะกับร้านนะฮะร้านหมูจุ่มร้านนี้เลยนะครับผมนะโอเค
ครับยังไงก็ฝากติดตามพะเยากินดื่มเที่ยว Channel ด้วยนะครับก็จะมีทั้ง Facebook แล้วก็ Youtube นะครับพะเยากินดื่มเที่ยว Channel ครับ โอเค